รายงานการใช้ เชื้อรา เมทาไลเซียม บวกกับบิวเวอเรียนะครับ จะใช้ปราบหนอนข้าวโพด ที่นี่นะเรา เอ่อเป็นฟาร์มปศุสัตว์ฟาร์มแพะนะครับมีแพะ อยู่ สี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ พ่อพันธุ์สองตัว นอกนั้นก็เป็นแม่พันธุ์นะครับ ที่นี่ ปลูก ข้าวโพดไว้เป็นอาหารเสริมให้กับแพะนะฮะ แต่พอมีหนอนระบาดหนอนกระทู้ระบาดก็เลย ต้องใช้เชื้อจุลินทรีย์นี่แหละครับฉีดพ่นนะฮะ เอ่อเราฉีดวันที่สิบเจ็ดนะครับเดือนพฤษภาคม ก็เลยมาเห็นผล วันนี้ก็สามวันนะครับสามวัน ตรวจดูนะครับ นี่คือ ตั๊กแตน ตั๊กแตนได้รับเชื้อนะฮะเห็นไหมมีสปอร์ ขาวๆอยู่ที่ ตรงท้อง นะครับ เห็นชัดๆเลยนะครับสปอร์ขาวๆ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูหนอนกัน หนอนนี่ พวกนี้ได้รับเชื้อนะครับหนอนอยู่ที่ที่ต้น หน่อไม้ฝรั่งได้รับเชื้อแต่ยังยังไม่ยังไม่มีอาการ ตายแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวนี้ เดินตามไปดูนะครับ ตามไปดู เนี่ยเป็น รอยมีหนอนทำลายนะครับนี่หนอนกัดกินนะหนอนกัดกิน เพราะว่าเราก็ปล่อยหญ้า ให้มันรกหน่อยนึง เราใช้วิธีตัดหญ้า ตัดหญ้านี้ไป ให้แพะกินด้วยนะครับ บางทีหนอนก็ได้รับเชื้อแล้วมันก็ไปตายที่อื่นนะครับมันไม่ได้ตาย ในที่ตรงนี้ สักเท่าไหร่ อย่างตัวนี้ตั๊กแตนตัวนี้ ก็ ตายเห็นเห็นนะครับเนี่ย จับ แห้งตายอยู่กับต้น ข้าวโพดในตัวที่สองนะครับตัวที่สอง ที่เราเห็นนะครับ แต่ยังไม่เจอหนอน หนอนนี่อยู่อยู่ล็อกเงินเห็นเยอะนะครับ อืมมีอาการใหม่ๆนี่ ยังไม่ขาวครับนี่ตายแล้ว ตัวแข็งแล้ว ตัวนี้ สามวันนะครับได้รับเชื้อ เชื้อตัวนี้เราเลี้ยงไว้ตั้งสามเดือนแล้วนะครับเชื้อ เมทาเลเซียมบิวเรีย ใช้วิธีการทำเป็นน้ำนะครับแล้วก็บรรจุ ใส่กระปุกไว้เอาไว้ใช้ สารเคมี กำจัดแมลงที่ฟาร์ม ปศุสัตว์ของเรานะครับ ตัวนี้ อย่างตัวนี้ ตายใหม่ๆนี่จะเป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ นานไปก็จะ มีเชื้อรา ขึ้นเชื้อขาวๆขึ้นคลุมตัว หนอนนะครับ มันเป็นกระบวนการ ของ เชื้อเมทาเลเซียมหรือบิวเรียสองตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าออกมาเป็นสีเขียวๆนะครับ สปอร์หรือว่าตัวหุ้ม ตัวหุ้มหนอนนะเป็นสีเขียวๆเนี่ยจะเป็นเมทาเลเซียม ถ้าเป็นอย่างนี้สีขาวๆเนี่ย จะเป็นบิวเรียนะครับ แต่คิดว่าทำงานร่วมกัน ได้ผลแต่ว่าที่เราผสมลงไปตอนตอนที่พ่นเนี่ยครับใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราต้องเรียกว่าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงนะครับ สีเขียวครับผสมลงไป สองร้อยมิลลิลิตรนะครับหรือว่าสองร้อยซีซีนะ ตอนนี้น่าจะเสริมเพิ่มฤทธิ์ทำให้ประสิทธิภาพ สูงเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตายนะครับเนี่ย ตาย ตัวนี้ก็ สีดำๆอันนี้ก็ตายนะครับเนี่ย กล้องอาจจะไม่ชัดเจนทางหูนะครับ แม่สะใจเลย อืม ใครที่ เป็นคนรักหนอน ดูไม่ได้แน่นอนครับ แต่ใครที่ เป็นคนเกลียดหนอนสะใจเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ เออ อย่างนี้สินะ ไม่ใช่หนอนนี่โอ้โห นี่อีก หนึ่งตัว นั่นนะครับ เห็นชัดๆ นี่ครับ ตอนนี้ คือฉีดพ่นแค่หนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะ อยู่ได้นานแล้วแหละนะครับทีนี้ตัวนี้เพิ่งตายใหม่ๆนะครับ สีดำๆนะ ปรับ โฟกัสนะครับนี่ แสงอาจจะ ไม่ชัดนะเห็นไหมฮะสีดำๆนี่ตายใหม่ๆยังไม่ได้ เอ่อมีการ คลุมด้วยเชื้อเชื้อสปอร์ยังไม่ได้ขึ้นตามตัวเท่าไหร่ นะครับนั่นนี่ตามที่เรา สำรวจดูแล้วนะครับ ประทับใจ มากๆนี้เราก็หายกังวลนะครับ เราคิดว่าข้าวโพดที่นี่อาจจะไม่ได้ผลเพราะว่าถ้าเราฉีด กำจัดหนอนไม่ได้เพราะระบาด แค่ไม่กี่วันครับ กินเรียบเหมือนกัน แต่ก็ อย่างนี้ก็อุ่นใจละสบายแล้วครับ สบายแล้วนะที่ฉีดไปนี้ได้ผล ชัดเจนนะครับไม่มี การระบาดต่อไม่มีการทำลายต่อ ก็ มีผล ชัดเจนนะครับอันนี้รายงานให้กับ ผู้ที่ กำลังสนใจเชื้อเมทาลิเซียมบิวเรีย ใช้ได้ผลจริงยังไงนะครับอันนี้ดูจากฟาร์มของเราเลยนะครับนี่ นี่นะตาย มาดูต้นนี้ ต้นนี้หาไม่เจอ ต้นนี้หาไม่เจอ อืมนี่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  ดูดีๆครับขาวขาวพอเยาะนี่นะ เนี่ย บางทีก็ อยู่ข้างๆนะครับ ตอนนี้เป็น ปลูกมันเทศนะครับมันเทศนี่ก็ชอบมีหนอนขึ้นกินกัน ทีนี้หนอนพวกนี้มันก็ อยู่ปนกันไปนะครับเมื่อเช้ามาเดินดูก็เจออยู่ เออตายอยู่ในในแปลงเนี้ยคือฉีดพ่นเนี่ย หนอนมันจะไป ทั่วนะหนอนไปทั่ว มันก็เดินไปทั่วมันก็จะไป ปนเปกันไปนะครับ อืม เห็นไหมครับ นี่ ให้ดูหนอน บางท่านบอกว่าเอ๊ะเห็น จะหนอนตัวเล็กหรือเปล่าโอ้ยตัวใหญ่สุดของ เอ่อ ตระกูลมันนี่จัมโบ้ก็ตายครับไม่เหลือนะครับ เนี่ยนะนี่เราดูในแปลงก็อาจจะ ใช้เวลาสำรวจหน่อย เพราะว่าไม่ได้จัดฉากนะ นี่เห็นไหมนี่เพิ่งตายใหม่ๆดำๆเออ นี่ ตายชัดเจน นะครับชัดเจน อืม แล้วก็สนุก กับการ สำรวจตรวจดู หนอนนะครับ เอ่อพวก เพี้ยอย่างเงี้ย เพี้ยเพี้ยจักจั่นจักจั่นปากดูดนี่ก็ตายนะครับ ใครที่กินเชื้อ ตัวนี้เข้าไป นะครับมันจะไป ทำลายระบบ ในร่างกายของของหนอนนะแมลงนะครับ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะมันมี แมลงที่ตายนะครับ แต่ด้วยเหตุอันใดหรือก็ไม่ ไม่ทราบเพราะว่าแปลงนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ใช้แต่จุลินทรีย์แบคทีเรียสังเคราะห์แสงอันนี้นั่นนั่นนั่นเห็นละเห็นละนี่ อยู่ตรงมันเทศนะครับนี่มันเทศ อืมนี่หนอนตัวใหญ่เลย มานอนจ่องงองอยู่นี่ เหมือนกับ อีอยู่นี่อีก นี่ตัวใหญ่ครับรุ่นนี้ตัวใหญ่เยียบ นี่มานอนจ่องงองอยู่นี่เห็นนะครับ คือมันติดกัน แปลง ติดกันอย่างนี้นะครับ ปลูกสลับกัน เพราะว่ามันมันเทศเนี่ย เอ่อเขาเชื่อว่าเอา อาหารวิตามินได้เยอะจากดิน เอามาให้ แผงข้อแสงนะครับฉีดพ่น กำจัดหนอนที่นี่ วัตถุประสงค์การใช้แบคทีเรียสังเคราะห์แสงก็เพื่อ เพิ่มการเจริญเติบโตให้กับข้าวโพดนะครับ ส่วน เมทาลิเซียมกับบิวเรียเนี่ยเราเน้นว่ากำจัดหนอนนี่เลยครับเพราะว่ามีหนอนระบาด มากๆนะครับ ก็ได้ผลตามนี้ตามที่ท่านได้เห็นนะครับอืม ก็ อย่าลืมนะครับกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่รักเกษตรอินทรีย์เกษตร ปลอดภัยจากสารเคมีนะครับ นี่มาสำรวจนะครับ การทำลาย เอ่อของหนอน ข้าวโพดนะครับอืมเราฉีดพ่น เชื้อบิวเรียเข้าไปแล้วนะครับ สามวันนะครับ อืมพบว่าเออมีหนอนตาย นะครับมีหนอนตาย เออแต่ว่าเราใช้ร่วมกันกับ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง นะครับ นะครับอืม แบคทีเรียสังเคราะห์แสง น่าจะเสริมประสิทธิภาพกัน ทำให้ ได้ผลยอดเยี่ยม นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหน นี่ ตัวนี้ เริ่มป่วยเเริ่มมีอาการป่วยนะครับ เริ่มมีอาการป่วย หลังจาก กิน เชื้อเข้าไปนะ เชื้อนี่เราพ่นครั้งเดียวนะก็ ลม พัดล่วงหล่นไปอย่างนี้ก็ตายใหม่ๆครับเนี่ยสีสีดำๆเนี่ย ตายใหม่ๆยังไม่ขาว เชื้อยังไม่คลุมตัว นะครับ ไม่เห็นนี่ นี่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  ติด คาต้นเลยตายคาต้นเลยอย่างเงี้ย ชัวร์ป้าบ นี่ครับ อืม อืม เราไปมัวหาอยู่แต่ตามต้นข้าวโพดนะครับโอ้โหไม่ใช่แล้วล่ะนะ มาเปิดดู แถวนี้นี่ครับ โอ้โห ตรงที่มันหลบซ่อนอยู่ข้างล่างในตายเพียบเลยครับ อย่างตัวนี้นะครับนี่ อยู่ใบหญ้านี่ ตรงที่มันหลบอยู่แถวนี้นะครับ อืม นี่เห็นไหม มันตายอยู่นี่ เราไปหาอยู่แต่ต้น ข้าวโพดไม่ใช่ครับนี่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  นี่ นี่ตาย เออ เพราะว่าหญ้ามันทึบรกมันก็ หลบซ่อนแถวนี้มันก็ตายครับได้ผล มันมาอยู่แถวนี้หมดแล้ว มันล้มลงมามันร่วงลงมามันก็มา อยู่กับหญ้าพื้นล่างมันก็ พบตายอยู่ข้างล่างนะครับ อืม การใช้เชื้อ จุลินทรีย์ หรือว่าเชื้อ เมทาไลเซียมบิวเรีย เมทาไลเซียม หรือเชื้อบิวเรียในการกำจัดหนอนนะครับ หนอนในข้าวโพดนี่คือ หนอนกระทู้นะครับ ตายแล้วนะไม่นะครับ สีดำๆนี่นะครับ ตายใหม่ๆตัวเล็ก นอนตายอยู่ตรงนี้ นอนตายอยู่ตรงนี้ อืม มันนอนตายตรงนี้ นี่นะ เออ